ครับ อาการนะครับ Play Store นะครับ โหลดแอปอะไรไม่ได้นะครับ ขึ้นค้างนะครับ ขึ้นดาวน์โหลดนะครับ ไม่สามารถที่จะโหลดได้นะครับ โหลดแล้วก็วนไปวนมานะครับ ไม่เสร็จสักที โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ จะมา ช่วยกันแก้ปัญหาอันนี้ครับ นะครับ อันดับแรกไปที่ตั้งค่านะ แล้วก็ไปที่แอป นะครับ ทีนี้มาที่ตัว แอปนะครับ อันเนี้ยให้เรามาหาคำว่า Google Play Store นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ก็พิมพ์หาแล้วก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วคลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็น ก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นเนี่ย จริงๆเราต้องมาทำการล้างแคชเนี่ย ล้างแคชล้างข้อมูลก่อนนะครับ พอนี้จบเสร็จปุ๊บ ทีนี้ว่ายังโหลดไม่ได้อีก สมมุติว่ายังโหลดไม่ได้อีกนะครับ อีกวิธีก็คือต่อมาก็คือเราต้อง แบ็กกลับมานะครับ แล้วทีเนี้ย เราต้องการเคลียร์เวอร์ชันนี้ออกนะครับ ผมจะทำการ บังคับหยุดนะ ครับ แล้วก็ปิดใช้งาน นะครับ ปิดเลย นะครับ พอปิดปุ๊บ นะครับ จะขึ้นข้อความว่าแทนที่แอปนี้ด้วยเวอร์ชันเริ่มต้นไหม ระบบจะนำข้อมูลทั้งหมดออกนะครับ กดไปเลยนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เวอร์ชันจะเป็นเวอร์ชันเก่าทันทีนะครับ เป็นเวอร์ชัน 17.9.17 เนี่ยนะครับ จะถูกเป็นเวอร์ชันเก่าทันทีนะครับ ทีนี้ นะครับ เราก็กดเปิดใช้งานใหม่นะครับ ถ้าเราไม่กดเปิดใช้งานเนี่ย มันหายไปแล้วนะครับ อันเนี้ยมันหายไป นะครับ Play Store มันหายไป เราต้องกดเปิดใช้งานนะครับ กดผิด กดเปิดใช้งานนะครับ อันนี้พอกดเปิดใช้งานเสร็จปุ๊บนะครับ Play Store มาแล้วนะครับ อยู่นี่นะครับ จะเป็นเวอร์ชันเก่าแล้ว นี่เราก็จะสามารถ ดาวน์โหลดอะไรได้นะครับ อันนี้ลองดู จะเป็นหน้าตาเวอร์ชันเก่าๆเลย นะครับ ตัวเนี้ยไอตัว Play Store เราเนี่ยมันเป็นเวอร์ชัน เก่าก็จริงนะครับ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็จะถูก Google อัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน ล่าสุดอยู่ดีนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวล นะครับ เริ่มดาวน์โหลดนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ทำให้เรานะครับสามารถแก้ปัญหา การดาวน์โหลดแอปไม่ได้นะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วขั้นตอนก็มีแค่นี้เองนะครับ เป็นขั้นตอนแบบไม้ตายเลยนะครับ เพราะว่าขั้นตอนอย่างเคลียร์แคชนะครับ บางทีก็ไม่ได้นะครับ บางที มีการ log off log out ตัว Gmail ไปเนี่ยก็ใช้ไม่ได้ผลอีกนะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ ได้ละ จะไปดูเวอร์ชันของ แอปกัน ตอนนี้เป็น 17.9.17 อยู่นะครับเนี่ย ก็รอสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน เท่าไหร่นะอันแรก 22 หรือเปล่านะครับ ก็คือเดี๋ยวเขามีการอัปเดตนะครับมันก็จะมีการอัปเดตให้นะครับ เนี่ยเป็น 22 แล้วนะครับ เห็นไหม นะครับ เนี่ยเป็น 22.4.2521 แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ นี่เราก็สามารถที่จะ โหลดนะครับได้ทุกแอปเหมือนเดิมนะครับ จะโหลดอะไรก็ได้แล้ว นะครับ ก็ตามเนี้ยครับ นะครับ ไม่มีอะไร ซับซ้อนนะครับ นี่เลย เลือกนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตรงเนี้ยถ้าไม่เจอเนี่ยค้นหาเอา นะครับ อันเนี้ยก็คือผม search หาเอา ตรงนี้นะครับ ค้นหาเอานะครับ ก็จะขึ้นมา Play Store นะครับ ถ้าไม่ค้นหาเนี่ยมันจะเป็นโชว์หน้าเยอะๆอย่างนี้นะครับ หาไม่เจออีก เนาะ เนี่ยอันนี้ก็เจอละนะครับ เพราะตอนแรกตัวนี้ก็ลองไป เคลียร์ cache ก็ไม่หายนะครับ แล้วก็ logout ก็ไม่หายนะครับ อันนี้ก็ลอง ทำวิธีการนี้ดูนะครับ ก็จบนะครับ โดยการ นะครับ ปิดนะครับ Play Store นะครับ บังคับหยุดปิดการใช้งานไปเลยนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ นี่แหละ แล้วก็จบนะครับ พอปิดไปแล้วเนี่ย พอ pop up ขึ้นมาให้เรา กด เริ่มต้นเป็นใช้ ตัว Google Play Store เนี่ยเวอร์ชันแรกเนี่ยเรากดใช้ไปเลยนะครับ ให้ใช้ตัวนั้นไปก็เป็นเวอร์ชัน17 หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวตรงนี้เวอร์ชันเนี่ยจะถูกอัพกลับมาอัตโนมัติเอง ตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ